ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบ อรรถกถาสัพพะละหุสสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นเจตนาเป็นเหตุฆ่าสัตว์ชื่อว่าปาณาติบาตบทว่าสัพพะละหุโสคือเพลากว่าวิบากทั้งปวงบทว่าอปายุกะสังวัตนิโกความว่าบุคคลเป็นผู้มีอายุน้อยเพราะวิบากแห่งกรรมนิดหน่อยนั้นคือเมื่อปฏิสนธิมาตรว่าชนะกกรรมให้วงเล็บผลแล้วเขาย่อมย่อยยับไปหรือมาตรว่าคลอดจากท้องมารดาแล้วย่อมย่อยยับไปก็วิบากเช่นนี้จะเป็นผลของกรรมอะไรอย่างอื่นหาไม่ได้วิบากนั่นเป็นทางสำหรับปาณาติบาตนั่นแลไปแล้วบทว่าโภคับยสนะสังวัตนิโกความว่าทรัพย์แม้เพียงกากนิกหนึ่งไม่ติดอยู่ในมือได้โดยประการใดวิบากแห่งอทินนาทานย่อมอำนวยความวอดวายแห่งโภคะให้โดยประการนั้นบทว่าสปตะเวรสังวัตนิโกความว่าวิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารย่อมอำนวยเวรพร้อมทั้งเหล่าข้าศึกให้แท้จริงข้าศึกของกาเมสุมิจฉาจารีบุคคลนั้นย่อมมีมากและผู้ใดๆพบเขาเข้าผู้นั้นๆย่อมยังเวรนั่นแหละให้เกิดขึ้นคือไม่ให้ดับในเขาก็ผลเห็นป่านนี้เป็นผลแห่งความผิดในภัณฑะที่คนอื่นรักษาคุ้มครองบทว่าภูตัพพขานสังวัตนิโกความว่าวิบากแห่งมุสาวาทย่อมยังการกล่าวตู่อันไม่จริงให้เป็นไปคือกรรมที่ผู้ใดผู้หนึ่งทำก็ตกไปในเบื้องบนของมุสาวาทีบุคคลนั้นทั้งนั้นบทว่าอุมัตตกะสังวัตนิโกความว่าวิบากแห่งสุราเมรยปานะย่อมยังความเป็นบ้าให้เป็นไปจึงอยู่มนุษย์เป็นบ้าก็ดีมีจิตฟุ้งซ่านก็ดีเป็นบ้าน้ำลายก็ดีก็เพราะวิบากแห่งสุราเมรยปานะนั้นนี้เป็นผลแห่งการดื่มสุรา